ก็มาใกล้ๆอ่ะ <coughs> อืม พูดมากก็ไม่ได้ พูดมากหันมองหน้า เออ แต่งตัวไป ว้าว สวยจังเลย ขนพองหางพอง มีพยายามมาหันมามองเรา แอบถ่ายหรือเปล่าวะ ไม่ได้แอบเลยแสน แต่งไปเลย ไม่ได้แอบถ่ายเลย เล่นโทรศัพท์เฉยๆ อืม แต่งขนแต่งตัว แต่งเข้าไป รอแล้วรออีก รอแล้วก็รออีก อยากจะเอาไปจ่อใกล้ๆนะ แต่มันรู้ตัวมันก็หนีเลยนะนะ แอบฟังเราอยู่ แต่งตัวจ้ะ แต่งเข้าไป ขนลุกขนพอง ขนพอง พองขึ้น โอ้ย รอแล้ว อืม เกามั่งแล้วก็แต่ง อันนี้มาอยู่ใกล้ๆนะเนี่ยนะ ถ้าไม่อยากให้ถ่ายเนี่ย ไม่มาหรอก วันนี้มาอยู่ใกล้ๆ อืม ก้มๆ อ่ะเช็คเช็ค แข้งขาเรียบร้อยแล้วยัง ปื๊ด ครับ อันดา นะ นี่ นี่แอบมองเราอยู่ ไม่ได้ถ่ายอะไรหรอกแสนเล่นโทรศัพท์เฉยๆ ขนพอง พอง แต่งตัวจะไปนอน อืม ก้ม อืม แต่งนานเหมือนกันนะ แต่ละวัน